หลายคนบอกว่าโอ้โหวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนาม บอกว่าเป็นความหวังใหม่ของประเทศไทยที่จะมีลูกสาวของ อดีตพระท่านรัฐมนตรีนะครับทักษิณชินวัตรมาเป็นคนขับเคลื่อนเป็นนารีขี่ม้าขาว แน่นอนครับนั่นก็เป็นกรณีที่มีคนมีความหวังบอกว่าถ้าหากว่าตระกูลชินวัตรมาบริหารประเทศจะทำให้ประเทศนั้นเจริญรุ่งเรือง แต่อีกส่วนหนึ่งบอกว่าโอ้โหนะครับคือแม้กระทั่งข้อสอบยังโกงเลยนะครับแล้วอะไรกันนักกันหนาจะมาพัฒนาประเทศเป็นที่ยอมรับคนทั้งประเทศได้แน่นอนครับนั่นคือความเห็นต่างอีกฝ่ายหนึ่ง หลายคนบอกว่าแล้วประเทศไทยเดินหน้าไปยังไงปกติครับ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งที่เป็น FC แฟนคลับและก็ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องครับวันนี้ก็ออกกำลังกาย2ชั่วโมงเต็มๆก็ถือว่าร่างกายแข็งแรงนะครับส่วนจะแข็งแรงหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวเราปฏิบัติตัวแต่ละวันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ทำงานก่อสร้างนะครับแต่ตอนเช้าก็ออกกำลังกาย ช่วง9โมงเป็นต้นไปก็ดูแลคุมการก่อสร้างแต่ช่วงเย็นก็ออกกำลังกายวันหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วคือวันละชั่วโมง เช้าชั่วโมงหนึ่งเย็นชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะอะไรครับถ้าออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกว่าเวลานอนมันก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันไม่ปวดไม่อะไรนะครับ หลายคนบอกว่ามันแล้วแต่บุคคลนะครับกินมากก็ไม่ดีนะครับพี่น้องประชาชนครับเรากินแต่พอน้อยและก็พอเพียงพออยู่ได้ หลักๆวันนี้พี่น้องครับ เรามาพูดคุยกันว่าในประเด็นทางการเมืองเป็นความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นต่างทางการเมืองได้ มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่รักพรรคที่ชอบ นั่นเป็นสิทธิพี่น้องประชาชนครับวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและก็อยู่ระหว่างจะมีสิทธิ์เลือกตั้งก็มีสิทธิ์ในการที่จะชื่นชอบหรือชื่นชมใครก็ได้ แน่นอนครับหลายคนบอกว่าโอ้โหวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนาม บอกว่าเป็นความหวังใหม่ของประเทศไทยที่จะมีลูกสาวของ อดีตพระท่านรัฐมนตรีนะครับทักษิณชินวัตรมาเป็นคนขับเคลื่อนเป็นนารีขี่ม้าขาว แน่นอนครับนั่นก็เป็นกรณีที่มีคนมีความหวังบอกว่าถ้าหากว่าตระกูลชินวัตรมาบริหารประเทศจะทำให้ประเทศนั้นเจริญรุ่งเรืองแต่อีกส่วนหนึ่งบอกว่าโอ้โหนะครับคือแม้กระทั่งข้อสอบยังโกงเลยนะครับแล้วอะไรกันนักกันหนาจะมาพัฒนาประเทศเป็นที่ยอมรับคนทั้งประเทศได้แน่นอนครับนั่นคือความเห็นต่างอีกฝ่ายหนึ่ง หลายคนบอกว่าแล้วประเทศไทยเดินหน้าไปยังไงปกติครับ การที่พรรคการเมืองซึ่งเป็นนิติบุคคลจริงๆแล้วเจตนารมณ์ของพรรคการเมืองนั้นต้องการให้ประชาชนนี่ครับมีส่วนร่วมในการเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค ในการที่จะเสนอนโยบายกำหนดทิศทางของพรรคและนำนโยบายของพรรคไปเสนอต่อประชาชนไม่ใช่ว่า ให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่งเป็นคนกำหนดทิศทางของพรรคและมากำหนดทิศทางของประเทศไทย นะอันนี้มันก็เป็นกรณีที่หลายคนไม่เข้าใจว่าวันนี้หลายคนดีใจนะครับบอกว่าโอ้โหลูกสาวของอดีตนายกนะจะมาเป็นคนขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทยและเป็นคนนำพาประเทศไทยพ้นวิกฤตผมบอกเลยว่านะครับนั่นเป็นความหวังของประชาชนส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเขาไม่เอาด้วยครับ นะผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะอะไรครับไม่ใช่เขาไม่ดีนะฮะเขาดีแต่ว่าผมยังมองว่าคนอื่นยังมีความเหมาะสมมากกว่า คือเรื่องของวัยวุฒินะครับ และก็คุณวุฒิสำคัญที่สุดการที่จะเป็นผู้นำประเทศพี่น้องประชาชนครับมันต้องมีทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิต้องมีประสบการณ์ในการทำงานและต้องมีบารมีทางการเมือง และสามารถประสานสิบทิศไปยังทุกหน่วยงานได้และเป็นที่ยอมรับของประเทศ และเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ เขาบอกว่าถ้าจีบสาวสักคนนะครับ ให้บอกว่าถ้าดูงัวดูควายให้ดูหางนะถ้าดูนางเนี่ยจีบสาวสักคนให้ดูแม่นะถ้าแม่สวยเนี่ยลูกออกมาสวย ดูทั้งนิสัยใจคอนะประวัติความเป็นมาเป็นยังไงเรื่องจริงนะฮะ ผมชอบเลี้ยงควายนะฮะ เวลาจะไปซื้อควายผมว่าให้ดูหางหางควายเนี่ยมันจะเป็นบอกว่าโอเคควายนี่งามหรือไม่งามมันก็ดูทั้งโครงสร้างนั่นแหละครับดูหางอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะดู โครงสร้างของควายตัวเมียเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็สัดส่วนหน้าตาเขาเอยทุกอย่างดูดีหมดนะครับนะสำคัญคือนิสัยครับ ถ้าควายนะครับถ้ามันสวยก็จริงงามก็จริงถ้ามันนิสัยไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ ควายมันก็ฟังคนนะฮะเนี่ยผมเลี้ยงควายมาแต่เด็กเราก็ฝึกควายเอาควายมาทำอะไรครับไถนาได้ คนเหมือนกันครับคนก็ต้องดูที่แม่ดูให้ยายนะครับ ดูนางดูที่แม่ดูให้แน่ดูที่ยายนะลึกลงไปอีกเป็นชั้นๆลงไป ว่าตระกูลเนี้ยนะครับมีนิสัยใจคอเป็นยังไงซื่อสัตย์สุจริตต่อชาติบ้านเมืองไหมเขาดูลึกลงไปครับ นะฮะอันนี้บอกเลยว่าเป็นกรณีที่หลายคนบอกว่าเป็นความหวังของประชาชนผมว่ามันก็เป็นความหวังของคนกลุ่มหนึ่ง และเป็นความหวังของพ่อครับพ่อคือใครก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นพ่อของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับบอกว่าเนี่ยจะส่งลูกมาเป็นหัวเรือใหญ่พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็มีบุคลากรทางการเมืองที่มีคุณภาพเยอะแยะนะครับผมก็มีพี่ชายมีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเยอะนะครับอย่างพี่ชยาพรหมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่คนหนึ่งแต่ลงติธรรมพวกนี้คือถามว่าพรรคพวกกันทั้งนั้นแต่ก็เป็นอุดมการณ์ทางการเมืองแต่ละคนที่จะเข้าสู่องค์กรทางการเมืองเพื่อให้ตัวเองได้รับอำนาจคือตำแหน่งทางการเมือง ก็เป็นสิทธิ์นะครับพี่น้องประชาชนครับแต่ผมว่ามันไม่ถึงกับว่าเป็นความหวังคนไทยหรอกครับผมมองออกครับผมอายุ49จะ50ปีเนี่ยถามว่าวันนี้สามารถเป็นนายกได้ไหมถ้าประชาชนเลือกก็ได้เป็นนะฮะถามว่าหนึ่งทำงานได้ไม่ได้ นะสำคัญคือเราต้องรู้ว่าตัวเราถึงขนาดไหน แต่ถ้าหากผมมุมมองแล้วระหว่างอุ๊งอิ๊งกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังห่างชั้นกันครับ หนึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นอดีตผบ.ทบ.
นะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อชาติและก็มีประวัติหนังพ้อยสำคัญคือประวัตินะครับ พี่น้องประชาชนครับจะเลือกการเมืองสักคนหนึ่งดูให้ดีนะครับ น้ำมะนาวครับ ผมทานน้ำมะกรูดแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ น้ำอุ่นนะครับ ดูให้ดีนะครับ เพราะอะไรครับคือเราเลือกคนมาเป็นตัวแทนของเราเนี่ยเพื่อที่จะทำงาน ในการบริหารประเทศถ้าเราเลือกผิดเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะครับ สำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนวันนี้หลายคนบอกว่าอุ๊งอิ๊งนี่เป็นความหวังคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นความหวังของพ่ออันดับแรก ของตระกูลชินวัตร คือพรรคนี้ก็วนเวียนอยู่กับคนที่เป็นเครือญาติของตระกูลชินวัตร นะฮะก็ตั้งโดยนะครับคุณทักษิณชินวัตร และก็คุณทักษิณก็เป็นนายกเองหลังจากพ้นก็มีทายาทนะก็เอาคุณสมัครนะถึงแก่ความตายแล้วนะครับโทษทีที่เอ่ยนามมาเป็น นายกพรรคพลังประชาชนก็มีคนหนึ่งฮะที่เป็นน้องเขยนะฮะมาเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงหนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็เอาน้องสาวนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเป็นนายก แล้วก็ถูกยึดอำนาจโดยใครครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลายคนว่าโอ้โหคุณเอกประยุทธ์เนี่ยไม่มีฝีไม้ลายมือ คือมันเป็นบทบาทและหน้าที่อำนาจหน้าที่ของแต่ละคนเขามีสิทธิ์ถ้าหากมองว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน บริหารราชการแผ่นดินไปในธรณีส่อไปทางทุจริต และพฤติมิชอบจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนได้รับความเดือดร้อนทหารมีสิทธิ์ที่จะยึดอำนาจครับ นะฮะอันนี้มันเป็นความเป็นมามีความเป็นมายาวนานนับแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง อย่าลืมว่าคณะราษฎรก็คือคนที่ยึดอำนาจมาจากกษัตริย์นะครับตอนนี้คณะราษฎรได้ควบคุมตัวพระมหากษัตริย์และทายาทไว้แล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบให้เชื่อฟังคณะราษฎรเห็นไหมฮะเดิมทีนี่เราปกครองในระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ แต่วันนี้คณะราษฎรนะก็ทหารส่วนหนึ่งไปยึดอำนาจมาจากกษัตริย์ยึดมาแล้วจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง มันก็มีสองทางว่าจะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบหรือคอมมิวนิสต์เปิดว่าประชาชนไม่เอาด้วย ก็ถือมาปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขนะครับเห็นไหมฮะดังนั้นผมบอกพี่น้องประชาชนด้วยว่าก็ดูเองครับผมไม่ได้บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ดีหรือไม่เก่งแต่เขานี่มีความพร้อมอะไรครับเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แต่การมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็หาใช่ว่าจะเป็นการที่เบ่งบอกถึงบุคคลที่มีความพร้อม ในการทำงานการเมืองนะครับ ทำงานการเมืองนั้นมันต้องมีความรู้ความสามารถและมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีวิสัยทัศน์ นะฮะและเกิดเป็นที่ยอมรับของประชาชน วันนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะยอมรับแต่ผมบอกเลยว่า อีกส่วนหนึ่งยังมีบุคลากรทางการเมืองที่มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นนายกได้ สำหรับผมมองว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปไม่ถึงดวงดาวหรอกครับ อันนี้ผมไม่ได้ประมาทนะครับ คือผมมองว่าประชาชนเนี่ยทุกวันนี้ทันสมัย รู้ซึ้งดูออกว่าใครนั้นดีหรือไม่ดี และใครที่ทำงานและประชาชนอยู่ดีกินดี คนเห็นต่างยังไงเขาก็เห็นต่างวันยังค่ำครับ คนไม่ชอบยังไงเขาก็ไม่ชอบ จะทำยังไงก็ตาม เช่นเดียวครับวันนี้ที่บอกว่าเป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศไหมไม่ใช่ครับ เป็นความหวังของคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่หลงไหลนะฮะอยู่ในตระกูลชินวัตรนะครับ แต่คนที่เห็นต่างเขาบอกว่าโอ้ยนะเด็กประสบการณ์แค่35 ปีนะครับ ยังไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนายกได้ บารมีทางการเมืองยังไม่มีครับ ผมบอกเลยครับ ผมเนี่ยยังได้เขตเสี้ยวของบารมีทางการเมืองเลยครับนะการที่จะเป็นนายกได้มันต้องมีบารมีทางการเมือง คือจะมองว่ามีเงินแล้วเนี่ยจะสามารถนะไปซื้ออะไรก็ได้ มันไม่ได้นะครับ คือสำคัญที่สุดคือคุณมีเงินมากมายก็ตาม นั่นเป็นเงินของคุณ มันไม่ได้นำมาใช้จ่ายกับพี่น้องประชาชน แต่คุณมีหน้าที่มาบริหารเงินของประชาชน นะครับ คือปัญหาหลักๆ วันนี้ข้อครหาตั้งแต่ปี 2557 มันก็มีทั้งจริงและไม่จริง และบางจริงก็ติดคุกติดตารางหนีคดีไป นะครับ คือจริงๆแล้วความสง่างามทางการเมืองนั้นคือการยอมรับความจริง หลายคนที่ศาลนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรหนึ่งในการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหารตุลาการ และก็ฝ่ายนิติบัญญัติ ยอมรับความจริง ถ้ายอมรับความจริงแล้วเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ มันจะได้รับการยกย่อง อย่างผมก็บอกว่าผมเคยติดคุกติดตาราง เป็นนักเลงหัวไม้นะฮะแน่นอนครับ ผมยอมรับผมอาจจะเป็นทนายนะชีวิตโลดโผนมาพอสมควร แต่เราก็ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือความจริง เราไม่หนีความจริง สิ่งสำคัญวันนี้ถ้าหากว่าพ่อคุณอุ๊งอิ๊งกลับมานะครับ ยอมรับความจริงนั่นแหละครับ คือคนก็จะยอมรับ แต่วันนี้ไม่ยอมรับความจริง บอกว่าถูกใส่ร้ายป้ายสี มันก็เป็นกรณีที่ร่วมกล่าวหาศาลพิสูจน์ความจริงแล้วว่าผิดจริง เขาก็ต้องดำเนินคดี เขาต้องพิพากษาไป อันนี้ไม่ได้ว่าเห็นต่างแล้วมาใส่ร้ายป้ายสีนะครับ สิ่งสำคัญวันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยพูดเพื่อให้เกิดอะไรครับ เกิดประเด็นว่าคนไทยฝากความหวังไว้โน่นนั่นนี่นะครับ มันเป็นความคิดของกลุ่มหนึ่ง แต่สำหรับผมผมมองว่ายังไม่ถึงนะครับบารมีทางการเมืองยังไม่ถึงและถึงแม้ว่าจะได้แรงผลักดันจากตระกูลชิน มีคุณพ่อเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี หลายคนนะครับ มีคุณพ่อเป็นอดีตผบ.ทบ.เป็นอดีตผบ.ตร.เป็นอดีตทอ.ก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ตำแหน่งเป็นทอ.ทบ.
ตรได้เหมือนพ่อมันขึ้นอยู่เลยครับความสามารถเฉพาะตัวได้ วันนี้พี่น้องประชาชนครับพรรคการเมืองเป็นของทุกคน พรรคการเมืองเป็นนิติบุคคลตั้งขึ้นมาต้องการให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วม มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเสนอนโยบายเสนอแนวความคิดไปยังพรรคเพื่อให้พรรคกำหนดเป็นนโยบายของพรรคและพรรคเอาไปนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนและให้ประชาชนได้เลือกระหว่างพรรคเพื่อไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ไทยรักธรรมไทยศรีวิไลนะครับ เสรีรวมไทยว่าพรรคต่างๆตั้งขึ้นมานั้นมีแนวนโยบายที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างไรประชาชนก็เลือกครับ วันนี้พี่น้องประชาชนต้องใช้สตินะฮะในการเลือกตัวแทน อย่าไปงมงายอย่าไปหลงไหลอย่าไปยึดติดตัวบุคคล ผมไม่เคยยึดติดตัวบุคคลนะครับผมยึดติดขององค์กร ยึดติดความถูกต้อง ถ้าหากสิ่งไหนถูกต้องผมถึงทำ ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องผมไม่ทำ วันนี้เรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพรักนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นกรณีที่หลายคนออกมาประโคมข่าวออกมาตีข่าวว่าองค์อิงคือความหวังของคนไทยทั้งประเทศมันก็เป็นกรณีที่เขาออกมาตีข่าวสำหรับผมสบายๆเฉยๆครับเพราะอะไรครับผมยังยืนมั่นยึดมั่นและก็ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ แม้ว่าจะเป็นลุงตู่หรือใครก็ตามบุคลากรทางการเมืองของเรามีคนมาทดแทนแน่นอนถ้าลุงตู่ไปต่อเราก็เอาลุงตู่ต่อไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตลุงตู่ แล้วก็ยังมีคณะบุคลากร ทางการเมืองนะครับ อีกหลายคน อย่างรัฐมนตรีการคลังหรืออะไรก็ตามนะครับ ยังเชื่อว่าทำงานการเมืองได้ พี่น้องครับวันนี้ออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์ให้เกิดประเด็นข้อ ถกเถียงนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคุณอุ๊งอิ๊งเป็นความหวังคนไทยหรือไม่สำหรับผมผมมองว่าไม่น่าใช่ แต่เป็นความหวังของกลุ่มบุคคลบางกลุ่มบางคนเป็นความหวังของพ่อโทนี่โทนับก็ว่าไป ผมยังยึดมั่น ว่าประชาชนเสียงส่วนใหญ่และก็ยังมีความ เชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐยังมีความเชื่อมั่นในกระบวนการทางการเมืองที่จะสรรหาบุคลากรทางการเมืองที่ทรง ความรู้ความสามารถมาทำงานการเมืองผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนไปยึดติดกับตัวบุคคล ไปยึดติดกับตระกูลว่าตระกูลนี้นะจะต้องเป็นคนดีโน่นนั่นนี่ไม่หรอกครับถึงแม้ว่าเขาจะเอาตระกูลเขามาเป็นหัวเรือมาเป็นแกนนำว่าที่นายกมันก็เป็นสิทธิ์นะครับแต่ก็เป็นสิทธิประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยและเห็นต่าง พี่น้องครับวันนี้ก็ชัดเจนชัดแจ้งครับผมออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์ว่าการที่หลายคนออกมาชูโรง ออกมาประโคมข่าวว่าอุ้งอิง นะฮะลูกสาวของอดีตนายกทักษิณหรือคุณโทนี่นั้นเป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศนั้นผมมองว่าเป็นกรณีตีข่าวประโคมข่าวแต่ก็เป็นความหวังของกลุ่มคนที่ยังหลงไหลฝักใฝ่ตระกูลชินอยู่แต่อีกส่วนหนึ่งไม่เอาด้วยครับยังมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และกลุ่มฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐจะมีเซอร์ไพรส์ถ้าหากลุงตู่นะครับหยุดหรือลุงตู่ไปต่อเราก็ช่วยลุงตู่ต่อไป พี่น้องครับคนเราอยู่ในสังคมนั้นต้องมีหลักคิดต้องมีวิจารณญาณวิเคราะห์แยกแยะให้ได้ว่าสิ่งไหนควรและสิ่งไหนไม่ควร ถ้าเราแยกแยะออกแล้วว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำเราก็จะเดินงานต่อไปได้ สำคัญที่สุดการเมืองนั้นเป็นเรื่องของทุกคนทุกคนต้องมาสนใจการเมือง นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจปกครองประเทศการเลือกพรรคการเมืองหรือนักการเมืองคนใดดูให้ดีครับหากเลือกผิดก็เสียอกเสียใจนะครับอาจทำให้บ้านเมืองนั้นล่มจมได้ พี่น้องครับคนเราอยู่ในสังคมขอให้มีหลักคิดขอให้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ว พี่น้องครับคนเราอยู่ในสังคมขอให้คิดดีนะครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิก พรรคพลังประชารัฐสสศรีเกตนะครับเขต 7วันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะร่วมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน